ขาจิ้นฟินเวอร์ แอฟทักษอรหอบดอกไม้ช่อใหญ่ ร่วมยินดีหนุ่มรุ่นน้อง ต่อธนภพ เป็นโมเมนต์ดีๆที่ทำแฟนๆยิ้มตามกันยกใหญ่ค่ะ เมื่อสาวแอฟทักษอรลงภาพหอบดอกไม้ช่อโต ไปร่วมแสดงความยินดีกับงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ของพระเอกรุ่นน้องต่อธนภพ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยร่วมงานกันในละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ โดยสาวแอฟได้เขียนแคปชั่นไว้ว่ายินดีด้วยค่ะกับความสำเร็จที่น่าภูมิใจอีกเรื่องของต่อ ตั้งใจมา support เต็มที่ ดีใจที่ได้ดูการแสดงดีๆ เรียกได้ว่าสุดเสมอและไม่เคยซ้ำของต่อค่ะ One for the Road โค้งสุดท้ายของชีวิต อยากเลี้ยวกลับไปทำอะไรกับใครบ้าง บางคนอาจจะ list ยาวกว่าในหนังซะอีกนะคะ ดูแล้วอินกับทุกความสัมพันธ์ ทั้งเพื่อน แฟน และครอบครัว ทั้งซึ้ง เศร้า และคิดถึง มีหลายสิ่งให้คิดต่อเลยค่ะ ประทับใจกับทุกตัวละคร และชอบเสน่ห์ในการเล่าเรื่องที่ค่อยๆเฉลย ให้เราค่อยๆอินไปกับการเดินทางครั้งนี้ใครอยากเต็มอิ่มกับหนังเรื่องนี้ไปดูในโรงกันได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะชีวิตไม่แน่นอน มีชีวิตดีๆ ใช้ให้คุ้มหน่อย ส่วนทางด้านหนุ่มต่อก็เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณพี่อีกทีที่ให้เกียรติมาดูนะครับท่ามกลางแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นว่า รอคอยภาพคู่มานานมาก ดีใจจะร้องไห้ ในที่สุด เอฟ ซี แอปต่อ เชื่อสิ เราว่ายิ้มฟินกระจาย ภาพคู่ก็มา support กันเสมอ น่ารักที่สุดค่ะ น่ารักพี่น้องคู่นี้ ยังไงยังไงก็รองานคู่อีกรอบนะคะคิดถึงพวกคุณทั้งสองมากๆค่ะ พี่แอฟน่ารักจังเลย มิตรภาพยังคงอยู่แม้ว่าละครจะจบไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย